จะเห็นกราฟของกรุงเทพยังเป็นแนวทะแยงขึ้นอยู่นะครับผู้ป่วยยืนยันสะสมตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบแปด คนแล้วนะครับจำนวนเขตยังคงที่ที่ สิบเก้า เขตหลักนะครับดินแดงวัฒนาคลองเตยหลักสี่ลาดพร้าวอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับ
จากตัวเลขในวันนี้ผู้ติดเชื้อก็ยังสูงอยู่ดี แน่นอนว่าแต่ละพื้นที่ก็ได้รับความเดือดร้อนในการใช้ชีวิตอยู่นะฮะเราก็พร้อมเป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือคนละไม้คนละมือนำน้ำใจต่างๆที่ประชาชนเนี่ยบริจาคมาผ่านทางมูลนิธิเนชั่นทำเป็นอาหาร เราก็พยายามจะอำนวยความสะดวกให้เขาเนี่ยสามารถกักตัวได้อย่างสะดวกสบายไม่ต้องกังวลเรื่องของอาหารการกิน นอกจากอาหารการกินก็จะมีพวกอุปกรณ์ป้องกันเจลล้างมือหน้ากากอนามัยต่างๆนะครับก็ประสานมาที่สำนักข่าวเนชั่นได้เลยนะครับช่องเนชั่นยี่สิบสอง วิกฤตรอบนี้ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือ